ก็ถือว่ากำไรแล้วอะแต่ว่าแบบก็อยากได้เยอะกว่านี้ไง รอบนี้ก็จบไปที่ 2,200 นะทุกคนก็ถือว่า สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ อิ หมวย channel อีกแล้วนะคะทุกคนนะวันนี้หมวยจะพาทุกคนไปเล่นเกม Sun Moon นะทุกคนนะอยู่ในค่าย PG เหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาเล่นกับเว็บ PG Turbo 168 เหมือนเดิมนะทุกคนจ๋ารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามในเด็ดขาดนะทุกคนนะวันนี้จุดที่เราพกมาก็หลักพันเหมือนเดิมนะทุกคนนะเราก็ปรับ bet ทำ set bet อะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ตั้งเป็น auto step เดิมเลยเด้อ ไปกันเลยทุกคนจ๋า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคนนะเป็นหลักสิบเหมือนเดิมเด้อทุกคนนะข้อดีของเกมนี้นะทุกคนจ๋าเป็นเกมที่สามารถแยกตัวคูณได้ตัวคูณของน้องจะแบ่งเป็น2ฝั่งเลยนะทุกคนนะมันจึ้งอยู่นะทุกคนเกมนี้ถือว่าแบบเลิศมากๆนะจ๊ะเขาจะสะสมตัวคูณได้ด้วยนะทุกคนเมื่อมันเข้าฟรีนะจ๊ะ scatter ก็3ตัวเข้าฟรีเลยนะจ๊ะ เกมนี้จะอยู่ในค่าย PG เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะก็ถือว่าเวลาแตกมาทีหรือว่าตัวคูณหรือว่า ตัว Y พวกนี้ทุกคนมันจะลงแบบโหดมากนะยิ่งถ้าแบบตัวคูณอ่ะมันจะแบบ โหดมากจริงทุกคนแล้วแบบตัวคูณสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามันสามารถมารวมกันได้นี่คูณ4แบบนี้เลยรวมกันได้เลยนะทุกคนนะตัวนี้นะ Sun Moon นะจ๊ะทุกคนจ๋าค่าย PG มีแน่นอนกดเข้าไปเล่นกันได้ นะ ก้อนแรกของเราก็มาแล้วนะทุกคนนะก้อนแรกของเราก็จบไปที่444 บาทตอง4ไปเลยสวยมาก ก็ถือว่าเลิศอยู่นะสำหรับเกมนี้นะทุกคนเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นบ่อยแต่ว่า ก็ไม่ได้แบบอันนี้นะทุกคนไม่ได้เล่นบ่อยมากแต่ว่าก็ถือว่าดีอะ ถ้าใครที่แบบเล่นอันนี้นะ อุ้ย scatter จะลงไหมอะ ไม่ลงด้วย มีให้ลุ้นอยู่มีให้ลุ้นต่อ มีให้ลุ้นต่อไม่ลงนะทุกคน เหมือนจะมาแบบเหมือนจะลงแต่ก็ไม่ลงนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีกแล้ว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  รอบนี้ลงแน่ รอบนี้มาแน่ ขอมาเหอะ โอ้ยแน่นอนจ้า ช็อตนี้ต้องลงแล้ว10หมุนนะทุกคนนะ3ตัวของเขาก็จะได้อยู่ที่10หมุนนะจ๊ะ ส่วนมาก3ตัวก็ได้ที่10หมุนนะ เกือบจากทุกเกมบางเกมเท่านั้นที่จะแบบ12หมุนนะทุกคน เนี่ยตัวคุณมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเวลาเข้าฟรี เนี่ยมันจะเป็นแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วเวลาที่มันแบบเวลาแบบยังไงอะแบบเวลาได้ใช่ไหมทุกคนเวลามันได้อะแล้วมันได้แบบสองตัวยังไงอะ เขาเรียกว่าไงว่าแบบได้กินแบบเต็มหน้ากระดานอะทุกคนมันจะได้แบบว่าตัวคูณแบบรวมกันทั้งสองฝั่งได้เลยนะ ถือว่าแบบโหดมากอะถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบตอนเนี้ยมันรวมกันใช่ไหมมันก็จะได้เป็นแบบว่า20กว่านะทุกคน30 28เลิศอยู่เลิศอยู่ตัวคูณเขาแบบโหดมากถ้าตัวเนี้ยเข้าฟรีอะแล้วแบบตัวคูณมันแบบโหดๆอะทุกคนโอ้โหรับรองว่าแบบแตกดีแน่นอน นะทุกคนแต่ว่าจะแตกดีไม่ดีมันก็ต้องอยู่ที่เว็บอีกทีนะทุกคนถ้าเล่นเว็บตรงอะมันก็ โอกาสที่จะได้มันก็สูงนะทุกคนแต่ถ้าเล่นเว็บเอเจนต์เนี่ยก็โอกาสที่จะได้ก็น้อยนะจ๊ะ ส่วนใครที่สนใจเล่นเว็บเดียวกับหมวยเนี่ยก็สามารถดูลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะหมวยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วทุกคนใครอยากให้เล่นเกมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะรอบหน้าหมวยจะมาเล่นให้ดูนะหรือว่าอยากให้หมวยอะเล่น bet ไหนอะก็แจ้งได้บอกได้นะจ๊ะ เกมนี้มันต้องแบบว่าแบบต้องไปแบบเรื่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบใจเย็นๆนะทุกคน แบบไม่ต้องรีบมาก อุ๊ยลงอีกแน่ลงอีกแน่มาแน่มาแน่หมวยหมวย มาเปล่ามาฮะตัวที่4มาได้เปล่า อุ๊ยก็น่าจะจบที่3ตัวแหละเนาะ3ตัวก็ถือว่าโอเคนะถ้าแบบฟรีอ่ะก็ถือว่าแบบในนิดนึงก็คือกำไรแล้วว่า นี่ตัวคูณลงแบบรัวอยู่นะ แต่จะได้ใช้ไหมอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกที ตัวคูณลงแบบลงดีจริงแต่ได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูอีกทีนะ มันแบบจะเป็นจะได้ แต่ตัวคูณเนี่ยคือมันมาแบบโหดมากมันมาแบบทุกรอบอะแล้วตัวคูณคือสะสมนะทุกคน ชอบตัวคูณตรงนี้มันสะสมไปได้เรื่อยๆอะคือมันสะสมอะเลิศมาก ได้ใช้แค่ฝั่งเดียวนะเมื่อไหร่มันจะปึ้งแบบปึ้งเดียวแล้วได้ใช้สองฝั่งเนาะ น่าจะเป็นแบบเป็นช็อตที่แบบแตกแบบแตกเยอะแน่นอน โอเคทุกคนเข้าฟรีรอบนี้ก็จบไปที่912 บาทก็ถือว่าเลิศอยู่ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะ เราเล่นในแบบ bet แบบหลักสิบนะทุกคนเราไม่เคยเหยียบถึงหลักร้อยเลยนะเราเล่นแค่เป็นหลักสิบหมดเลย10 20 30 40 50ประมาณนี้เลยทุกคนสูงสุดก็น่าจะ60แค่นี้เลยทุกคน เราจะไม่เล่นมากกว่านี้นะทุกคนเพราะว่าทุนเราน้อย ทุนเราแบบไม่ได้หนักไง ไหลนอกก็เลิศโอ้ตัวคุณมาแบบนี้โอ้โหอย่างนี้เลย1,300เด็ดมาก โอ้แต่มันมาจับจังหวะที่แบบตัวคูณมันกำลังน้อยอยู่ว่ะโอ้โห ถ้าแบบจับจังหวะที่ตัวคูณแบบสะสมกันได้แบบเยอะๆสองฝั่งแบบ40อย่างเงี้ยโอ้โหรับรองเลยว่าแบบ มันแน่งานเนี้ย โหอันนี้ก็14,000ก็ถือว่าโอ้เอ้ย14,000 1,400ก็ถือว่าโอเคเลยทุกคนตาลายหมด ฟรีจะลงให้อีกไหมฮะขออีกสักรอบ ขออีกสักรอบสิได้บ่เนาะ อีกสักรอบสิได้อยู่บ่ไม่ได้นะแต่ว่ามีโอกาสได้ลุ้นนะได้เล่นอยู่ ถ้าลงก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ลงก็แล้วไป อุ้ยมันมีโอกาสได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีก ลงสักทีเหอะ ลงสักทีเหอะแม่เขาอีกตัว นั่นไงมาแล้วทุกคนได้อีก3ถือว่าเข้าฟรีดีมากนะวันนี้ถือว่าเลิศอยู่เข้าฟรีแบบรวมมาก เข้าฟรีแบบจึ้งเลย ถือว่าโอเคเลยนะ โหขาดเคไปตัวหนึ่งนะ สวยครับ ไหลต่อ ถ้าเข้าฟรีตัวคูณมันสะสมนะ แต่ว่าถ้าแบบด้านนอกอะแบบตัวคูณมันถ้ามันไม่ไหลต่อเนื่องอะตัวคูณมันก็จะหายไป ขอปึ้งเดียวได้ไหมปึ้งเดียวแบบปึ้งเดียวแบบเยอะๆอะตัวคูณแบบเยอะๆอะ ขอทีนึงมาได้เปล่าให้ได้ปะจ๊ะ โอ้ ไม่ลงด้วยนะ ขอปึ้งเดียวปึ้งเดียวเท่านั้น ไม่มาจริงด้วย ของงามๆดีบ่เนาะ แต่จริงๆแค่นี้ก็ถือว่าแบบกำไรแล้วนะทุกคนก็ถือว่ากำไรแล้วอะแต่ว่าแบบก็อยากได้เยอะกว่านี้ไง รอบนี้ก็จบไปที่ 2,200 นะทุกคนก็ถือว่ากำไรแล้ววันนี้นะจ๊ะ ใครที่สนใจนะทุกคนอย่าลืมลิงก์นะคะลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์แล้วนะจ๊ะหมวยจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะทุกคนนะใครอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูเนี่ยหรือว่าอยากให้หมวยลองเล่นเกมไหนราคาเท่าไหร่ bet เท่าไหร่เนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะจ๊ะหมวยอ่านทุกคอมเมนต์นะบอกเลย อุ้ยเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วเข้าแบบงงมากเข้าแบบงงมากแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบเลิศดู เลิศเลยเลิศเลย perfect จึ้งๆนะจ๊ะ ไปต่อ ระหว่างที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า อย่าลืมกดติดตามไว้นะหมวยจะเอาคลิปแบบนี้มาฝากให้บ่อยๆนะจ๊ะ นี่จ้านี่จ้านี่จ้าอยากให้เล่นเกมไหนบอกได้นะหรือว่าอยากให้หมวยอะอยากให้เล่นแบบทุนเท่าไหร่อะแจ้งได้นะทุกคนอยากให้เล่นที่ทุนเท่าไหร่อะบอกได้นะคอมเมนต์ไว้ได้หมดเลยนะจ๊ะ เหลืออีก4หมุนสุดท้ายถ้าหมดรอบเนี้ยก็พอแล้วนะทุกคนพอแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วอะก็ได้กำไรอยู่ ก็ได้กำไรแล้วอะไม่ได้ว่าได้กำไรแบบไม่ได้น้อยด้วยนะก็เยอะอยู่นะทุกคน กับทุน1,000แบบพันนิดๆอะกำไรเท่านี้แบบกำไรแบบ 2-3 พัน 4-5 พันก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะทุกคนแบบถือว่าเลิศเลยอะ เนี่ยจ้ะโอเคสุดท้ายท้ายสุดนี้นะทุกคนนะใครที่รับชมรับฟังอยู่นะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากเว็บ PG Turbo 168 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจนะทุกคนอย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะทุกคนนะฝากถอนง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเลยสมัครง่ายมากๆฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะทุกคนจ๊ะแล้วก็ทำถอนเนี่ยไม่ต้องทำ turn ด้วยทุกคนถอนได้เลย เล่นได้เท่าไหร่ถอนได้เลยไม่ต้องทำ turn ด้วยนะจ๊ะแนะนำเพื่อนรับไปเลย 1% ทุกคนแล้วก็ รับคืน อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ คืนยอดเสียให้ทุกวัน 10% นะทุกคนนะก็อย่าลืมติดต่อแอดมินกันนะจ๊ะ โอเคทุกคนอย่าลืมแนะนำเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็ อุ๊ยรอบนี้ก็ได้มาอีกนิดหน่อยทุกคนแบบลากันแล้วอะลากันแล้วได้อยู่อุ๊ย 1,700 เลยนะไม่หน่อยนะ 1,700 ไม่หน่อยนะลดมาก แบบฉ่ำมากวันนี้แบบกำไรแบบอร่อยเลยนะจ๊ะไปกันแล้วนะทุกคนนะบ๊ายบายจ้า